อึ่งครับพี่น้องครับมาไต่อึ่งครับ ฝนตกใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับ ได้ยินเสียงห้องมั้ครับอึ่งห้องเต็มเลยครับ นี่ครับ อึ่งข้างลายครับพี่น้องโอ้ อึ่งไข่ครับผม ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่ง โอ้
ใครทำบ่
คุบครับผม
เกียรติเลี้ยงครับ
โอ้ อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ครับ อีกแล้วครับผม นี่ครับ ตัวนี้โค้มกันครับพี่น้อง อึ่งโค้มกันครับ สองตัวครับ ห่อนกบครับ โอ้กบก็ได้พี่น้อง หมานะครับ กบครับผม